สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางทีมงานนะคะจะพามาชมงานแผงรั้วค่ะ ซึ่งเป็นแผงรั้วสไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแผงรั้วสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ความสูง สอง เมตรค่ะ อ่า มีผูกเชือกประดับให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม สามารถโชว์ได้ทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ หรือจะโชว์ด้านเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาติดตั้งให้ที่คาร์ฟคอฟฟี่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศสวยงามมากค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบายค่ะ มีปลาคาร์ฟเยอะด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้ ค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักสอบถามได้ที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด ทักหาสอบถามแม่ค้าได้ตลอดจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า